ใจอ่อนทุกที
รักจากใจ
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
แม้นานไป
กราบขอบคุณครับ
คงไม่รักใครแน่นอนพูดจริงจากใจไม่เคยรักใคร มาก่อน
ไม่เชื่อหรอก แม่ก็ลืมไปแล้ว
โอ้แม่หน้ามนต์พี่ไม่ใช่คนกะล่อน รักแท้แน่นอนพี่รักบังอ่อนด้วยใจ
โอ้ ช่างปากหวาน กลัวไม่นานจะทิ้งกันให้ร้องไห้ พูดไปตามต้นคงเชื่อคารม
ไม่ทิ้งหรอก โอ้
ไม่ได้ หลอกแท้ ไม่ทันถึงปีเดียวก็มีแฟนใหม่
รู้ได้ยังไง
หลอกฉันเพื่ออะไรจะท่องให้ได้จำไว้เธอ
พูดในใจพี่ไม่ใช่ชายหลอกหลอนอย่าเพิ่งพูดปากตันร้อนพี่รักบังอ่อนเสมอ
พี่งมงายเชื่อได้ไหมน้ำใจเธอ
เชื่อได้
กลัวทิ้งไม่เจอ
ไม่ทิ้งหรอก
จะรักเธอก็ท้อ
จงเชื่อคำไม่ใจดำไม่เคยคิดทำให้ร้องไห้
แม่ อย่าหลอกให้ฉันเพ้อรำพัน ฟัง
ไม่หลอกอีกแล้ว รักเธอเท่านั้นพี่สาบานก็ได้
เธอพร้อมเมื่อใดรักที่จริงใจคงหาเจอ พูดแล้วนะ
จ้ะพูดแล้ว แล้วก็ลืมแล้วด้วย
เจ้าเล่ห์นะ
เราเล่น
ดูก็รู้แล้วว่าเจ้าชู้
ตรงไหน ไม่เจ้าชู้ตรงไหน พูดในใจพี่ไม่ใช่ชายหลอกหลอนอย่าเพิ่งพูดปากตันร้อนพี่รักบังอ่อนเสมอ
พี่งมงายเชื่อได้ไหมน้ำใจเธอ กลัวทิ้งไม่กล้าจะรักเธอก็ท้อ
โอ้ จงเชื่อคำไม่ใจดำไม่เคยคิดทำให้ร้องไห้
อย่าหลอกให้ฉันเพ้อรำพัน
ว่าร้องไห้ไม่ใช่แกล้งนะจ๊ะ
อารมณ์ไม่ดีแล้ว
รักเธอเท่านั้นพี่สาบานก็ได้
เธอพร้อมเมื่อใดรักที่จริงใจคงหาเจอ
ต้องพร้อมยังหรือว่าจะต้องบวชก่อน แล้วก็เรียนอีก4 ปี
4 หรือ 6
ความสนุกสนานกันต่อครับพี่น้อง
ฟังเพลงเหรอ
เฮ้ย
เจอปุ๊บถูกใจปั๊บก็เลยขยับเข้าไปชิดเชยหัวใจน่ะกระโดดนับความสยองและจับใจที่เป็นเฉล
ปากหวาน
ยไม่ยอมก็บ้าแล้วจอดไม่ต้องแจ๊บปล่อยไปเลยตามเลย
เธอชวนเข้าโรงงานก็ได้ที่นั่งหลบมุมดีเลยหนังชายคนนั้นนี้ฉันต้องหลับตาปีก็น่ากลัวจังเลยคุณคือใครก็ไม่รู้จับจนคนลุกสวยปล่อยไปแล้วตามเลย
เลยชวนไปฟังเพลงจังหวะคลื้นเครงก็สนุกจังเลยแสงไฟสลัวสลัวน้องไม่ต้องกลัวก็ยังไม่คุ้นเคย
เขากอดหอมแก้มกันฉันไม่กล้าสลัดเลยปล่อยไปแล้วตามเลย ยิ้มเยอะแล้วก็ยอมเขาเพราะความหล่อเหลามันโดนใจจริงเอ่ยไม่ได้ว่าใจง่ายฉันยอมถวายหัวใจสังเวย
ไม่มีอะไรจะให้เสียขอให้ได้คลอเคลียปล่อยไปเลยตามเลย
แดนเซอร์ของเราสวยๆทุกคนครับผม ต้องดูให้ดีๆนะ ต้องดูให้ดีๆย้ำต้องดูให้ดีๆ
เลยชวนไปฟังเพลงจังหวะคลื้นเครงก็สนุกจังเลยแสงไฟสลัวสลัวน้องไม่ต้องกลัวก็ยังไม่คุ้นเคย
เขากอดหอมแก้มกันฉันไม่กล้าสลัดเลยปล่อยไปแล้วตามเลย ยิ้มยอมแล้วก็ยอมเขาเพราะความหล่อเหลามันโดนใจจริงเอ่ยไม่ได้ว่าใจง่ายฉันยอมถวายหัวใจสังเวย
ไม่มีอะไรจะให้เสียขอให้ได้คลอเคลียปล่อยไปเลยตามเลย ยกเขา
เพราะความหล่อเหลามันโดนใจจริงเอ่ยไม่ได้ว่าใจง่ายฉันยอมถวายหัวใจสังเวย
ไม่มีอะไรจะให้เสียขอให้ได้คลอเคลียปล่อยไปเลยตามเลย
ก็ปล่อยไปแล้วตามเลย
เลย
ขอบคุณครับเสียงปรบมือมอบ ใช่ครับ
มีอะไรก็ต้องมี
เริ่ม
สนธยาจ๋า
นี่ครับนั่งจับคู่เลยครับ
ดวงใจ
ว่าไงจ๊ะ
พี่สุริยาน่ะ มีสิ่งของอยู่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ดวงใจเก็บเอาไว้ถึงแม้ว่าพี่จะเป็นเด็กวัดแต่ว่าพี่สนธยาก็เป็นสิ่งของที่มีค่าที่สุดในตัวพี่ พี่ตัดสินใจแล้ว
เฮ้ย
ไฟไหม้หัวค่ะ
โอ้โห
หายรำคาญผมเผาแม่งซะเลย ยุ่งอยู่นั่นแหละ หาตึม
พี่เลยอยากจะให้ดวงใจ เก็บเอาไว้ดูต่างหน้าเวลาที่ดวงใจคิดถึงพี่นะจ๊ะ
สนธยาจะให้อะไรดวงใจเหรอจ๊ะ
คือแหวนวงนี้จะดวงใจถ้าดวงใจรักพี่ดวงใจก็เก็บรักษาแหวนวงนี้และก็ต้องใส่แหวนวงนี้ติดตัวตลอดเลยนะ
สนธยา สนธยาให้แหวนดวงใจเลยเหรอจ๊ะ
ใช่จะดวงใจ
ขอบคุณมากเลยนะดวงใจสัญญาดวงใจจะเก็บรักษาแหวนวงนี้ให้เป็นอย่างดีเลยนะจ๊ะ
เก็บไว้ดี
ปล่อยสิ สนธยาจ๋า
ว่าไงจ๊ะ
ดวงใจก็มีอะไรจะให้
เก็บไว้ดีๆนะ
นอกจากรูปใบนี้เป็นรูปของดวงใจเองจ้ะเวลาคิดถึงก็หยิบขึ้นมาดูนะ
แลกกับแหวนพี่เหรอ
ใช่จ้ะ
มาแล้วครับ
คุ้มไหมเพื่อนลูก
รูปยังเก่าด้วยนะ
นะ
โอ้
รูปยังเก่าอีกต่างหาก
บ้านท่องเว้ย อายุเนี่ย
ดวงใจไม่
เฮ้ย
ขอแหวนคืนด้วยวะ
อ้าวหลวงพ่อสวัสดีครับ
ไม่ใช่เว้ย
เฮ้ยวันนี้มึงเป็นใครเนี่ยวันนี้
นี่มึงเป็นใครเนี่ยฮะ
นี่ไม่รู้ลูกเต้าหรอกใครเพิ่งเจอด้วยแล้วจีบติดแล้ว
เหรอ
กะฟันในท้องแล้วทิ้งเลย
ฟันไม่ท้องแล้วทิ้งเลย
โอ้
เดี๋ยวมาคุยด้วย
แล้วแกเป็นใครนะตัดผมจะปน
เดี๋ยวค่อยมาคุยกันเดี๋ยวก่อน
อ้าว เจ๊สวัสดีค่ะ
อะไรมึง
เจ๊ใช่เจ๊ดอกปะคะ
เจ๊ไหน
เฮ้ย
นี่เจ๊มา
โอ้ยโอ้ยบอสเทด้วยเดี๋ยวนี้
จ้ะ
นี่มึงเป็นใครอ่ะ
เฮ้ย
เป็นใคร
สนธยา
มาอยู่บ้านกูได้ไง
พ่อดวงใจ
อ้าว
ออกไป
ไม่ออกไม่ออก
พ่อดวงใจเหรอ
เอ้า
ไม่ออก
เฮ้ยยังไงวะ
เป็นใครออกเลย
พ่อดวงใจดุหรือเปล่า
มึงเป็นใครกันเนี่ย
ไปเลยไป
ดุสิ
อย่าทำอะไรกู
อ๋อตายตายตาย
ไป
เฮ้ยอีหนู
เอามือปัด
บอกไม่ได้วะ
เอาไปสี่มือปัดเลย
เฮ้ยหนีไป
ไอ้ยอด
ไม่เอาไม่พูดเดี๋ยวกูจัดการเอง
กูถามว่าเป็นใครวะ
ไปบอกให้มึงไป
ไป
บอกให้มึงไป ไปมึงไป
ไอ้ยอดไอ้ยอด
ไม่เอาไม่พูดเดี๋ยวกูจัดการเอง
อีหนูลูก
ไม่โดนไม่
เฮ้ย โอ้ โห
แม่งออกไปหมดแล้ว
ไอยอดไอยอด
อะไร
พ่อดวงใจ อ้าว พ่อดวงใจ
พ่อขนตาเสียหมดแล้วเนี่ย
เตะไป
นี่ใครเนี่ย
กูก็ไม่รู้กูนึกว่านางข้าหลวง
ก็หลวงพ่อมึงจะสวยขนาดนี้เหรอ
เออไม่รู้เรื่องอะไร
นี่ดวงใจ ใครลูกใคร
ผู้ชายสามคนนี้เป็นเพื่อนใหม่ดวงใจเองจ้ะพ่อ
เพื่อนใหม่ดวงใจ
ใช่จ้ะ
เฮ้ยชื่อว่าอะไรวะ
ผมชื่อสุริยาครับ
ผมยอดครับ
ผม ประยุทธ์ครับ มึงเล่นจังเลยเดี๋ยวนี้
นี่
ไม่อุ้มแล้วเขา
แล้วเป็นลูกเต้าเราใครมาจากไหน
อ๋อ
อ๋อผมมาจากเขตนะ
ฮะ
มาจากเขต
มาจากเขตโอ้โห
ใช่ มึงตบกับกูไหม
เดี๋ยวก่อน
เท้าผู้ชายตบ
มาจากเขตเขตอะไรเขตอะไร
เขตอภัยทานครับ
วัด
มาจากวัดนะ
ปะโถถุย ไอ้พวกเด็กวัดเด็กวา
โดน
นะ นอนตาล่าห่มผ้าผีมีเมียหมา
กูไม่ได้พูดให้เขาฟังนะไอ้ยอด
มึงเป็นคนอย่างเงี้ย
ไม่เคยพูดเลย
มึงรู้หรือเปล่ากูเป็นใคร
ท่านเป็นใครครับ
กูนี่เว้ยพญาเทวดา
เฮ้ยอีดาวนี่กูรู้จัก เคยไปทำบุญที่วัด
เหรอ
เขาชื่อพญาเฮียตะกายตึก
ไม่ใช่ กูชื่อเฮียหานศึก
อ๋อ
และจำไว้ด้วยนะบ้านกูไม่ต้อนรับพวกเด็กวัดเด็กวาลงประตูและบันไดไอ้หัวจากบ้านกูไป ไอ้
อะไรอ่ะ
พูดแบบนี้พี่ต้องนั่งกันไปก่อน กันไปก่อนดวงใจ
พ่อบ๊ายบายนะ
โอกา
ไป
สนี้พบกันใหม่ นะคนดี
พวกเด็กวัด มีหัวเราะอะไรเขา เอาเลย ไป
สร้างความเสียใจให้กับคุณสง
ไป ไม่ได้การแล้ว เดี๋ยวพ่อจะพาเจ้าเข้าวังหลวงอยู่บ้านไม่ได้หาไม่